เป็นเรื่องน่าเศร้ามากนะคะเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมานะคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ที่ชาวเยอรมันสองท่านไปเล่นในทะเลที่สมุยแล้วก็เจอ
อืม
แมงกะพรุ
พิษของแมงกะพรุนกล่อง
นกล่อง
โอ้โ
แมงกะพรุน
ใช่
ห
กล่องนะคะ ซึ่งน่ากลัวมาก
อุ้ย
คือท่านหนึ่งเนี่ยเสียชีวิต อีกคนหนึ่งเนี่ยจะลงไปช่วยเพื่อนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่
ฮะ
อันตรายแล้วก็น่ากลัวมากๆจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะลงเล่นน้ำทะเลเนี่ยต้องระวังกันมากๆเลยทีเดียว เขาบอกว่าวิธีการเนี่ยถ้าเกิดเราเจอพิษแมงกะพรุนแบบนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยในการปฐมพยาบาลนะคะเขาให้ราดน้ำส้มสายชู
ใช่
คือราดไปห้ามเช็ด เพราะเมื่อไหร่ที่เราเช็ดเนี่ยพิษของแมงกะพรุนเนี่ยมันจะกระจาย แล้วมันก็จะไปทำให้ไปกัดกินเนื้อตรงที่อื่นด้วย
อ๋อ
อยากจะบอกว่าเคยมีอยู่ทีนึงไปเล่นบานาน่าโบ๊ท
เป็นไงครับ
ค่ะ
เล่นแล้วพอมันล้มอ่ะเพื่อนที่ไปด้วยกันเจอพิษเนี่ยแมงกะพรุนกล่อง
ล้ม อุ้ย
เชื่อไหมทุกวันนี้ขาเขาทั้งน่องอ่ะยังเป็นรอยแบบ
โอ้ลายฟาดอ่ะ
เป็นรอยเหมือนหนวดปลาหมึกอ่ะ
แล้ววันนั้นที่ขึ้นมาจากทะเลเนี่ยทำยังไง
โอ้โห เขาร้องแล้วชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็เอาเหมือนอะไรเป็นผักบุ้งทะเลเหรอไม่รู้เป็นผักแถว
ใช่ใช่
อ๋อมัน
นั้นอ่ะ
มา
ช่วยได้ใช่ไหม
ประคบให้
ใช่เอามาประคบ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 แล้วก็มีน้ำส้มสายชูเนี่ยแหละมาราด
ใช่
มีน้ำส้มสายชู
ใช่แล้วเขาใช้เวลารักษาเนี่ยเป็นปีเลย
โอ้โห
กว่าที่แบบแผลมันจะแห้งเพราะว่ามันกินเข้าไปในเนื้อแบบลึกมากทุกวันนี้เป็นแผลแบบยังน่ากลัวอยู่เลยอ่ะ
อืม ที่หนูเคยอ่านนะเขาบอกว่า เพื่อป้องกันใช่ไหมคะเวลาเราไปทะเลเนี่ยเราควรจะมีน้ำส้มสายชู
ครับ
ติดไปเสมอแล้วก็เวลาถ้าเป็นช่วงหน้าที่มีแมงกะพรุนเนี่ยเราควรจะใส่ชุดที่มันปิดแขนปิดอะไรอย่างเงี้ย
เกงขายาวอะไรอย่างนี้
มันน่ากลัวจริงๆนะ
ไม่ใช่เกงขายาวไม่ใช่แต่ว่าถ้าคุณมีถุงน่องคุณควรใส่ถุงน่องเพื่อคุมแขน
อ่า ครับ
คุมขามันจะช่วย
มันลำบากไหมถ้าจะลงทะเลเราต้องใส่ขนาดนั้น
พี่ย่าเขาบอกว่าที่ออสเตรเลียเนี่ย พวกคนที่เขาเป็นกาดอะค่ะอยู่ชายหาดเขาจะใส่
เขาใส่ไว้
ถุงน่องไว้เพื่อป้องกันโดนพิษโดยตรงเขาบอกว่านั้นช่วยได้
ก็สำหรับคนที่จำเป็นที่ต้องลงทะเลทุกวันเนาะอันนี้ก็ควรที่จะป้องกันไว้
ใช่ใช่ถ้าสมมุติจำเป็นต้องลง
นี่คือนักท่องเที่ยวที่เกาะพะงันถูกไหม
ใช่
ใช่
นะครับเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้า
อืม
ไม่อันนี้คือที่สมุยแต่ว่าที่
มาก
ที่สมุย
เกาะพะงันเนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็มีคน
อืม
ที่เจอพิษแมงกะพรุนแบบนี้เกิดขึ้นด้วยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ
ใช่
ญาติพี่น้องเนาะเป็นเรื่อง
ยังไงก็
ก็ถือเป็น case study นะที่เราควร
น่าเศร้าจริง
ค่ะ
ต้องระวัง
ต้องบอกเลยว่าช่วงเดือนจากเดือนเนี้ยช่วงเดือนเนี้ย
ใช่
พูดได้เลยว่าพี่น้องชาวไทยเราก็จะระวังหรืออาจจะไม่ลงเล่นน้ำทะเลแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่ากลัวเรื่องของแมงกะพรุนกล่องเนี่ยนะครับ
อือ
ค่ะ
และที่แน่ๆหลังจากนั้นก็ลืม
หือ
ครับ
อืม
พอลืมปั๊บเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกดังนั้น
เกิดอีก
ใช่ค่ะ
กับข่าวที่เราได้เสพกันเนี่ยในช่วงนี้ก็ให้มันฝังขึ้นใจนิดนึง
ค่ะ
ถ้าไปเที่ยวลงทะเลพาลูกไปด้วยเตรียมน้ำส้ม
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
อย่างน้อยถ้าเกิดไม่ลงทะเลก็เอาไปกินได้นะ
อ่ะเดี๋ยวยำอะไรกินแถวนั้น
กินน้ำส้มสายชู
อ้าวน้ำส้มสายชูคุณเอาไปใส่กับพริกนะ
อ๋อนิดนิดหน่อยหน่อยนะไว้
แล้วแต่คุณ
แทนมะนาวอะไรอย่างนี้ได้
คลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่
เอา
กดห้ามปิด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
กดกดค่ะกด
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
อ่ะกดอ่ะกด